เชื่อ โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่เลยต้องขยับมาตรงนี้เลย คำว่านักแสดง คำว่านักแสดงจริงๆมัน ศัพท์ภาษาต่างประเทศเรียกว่า perform ใช่ไหมแปลว่าการแสดง แต่ในศาสตร์ของมายากลแบ่งออกเป็นสี่ตัว ตัวแรก play play คืออะไรอ่ะ เล่นได้เล่นนักเล่น นักเล่นเล่นให้ได้ เล่นแล้วเขาจับไม่ได้ก็เรียกว่า play นักมายากลที่จะทำงานแล้วสำเร็จผลก็คือเล่นแล้วคนดูจับไม่ได้แค่นั้นเอง สุดง่ายๆผมเล่นสวยไหมไม่เกี่ยวเล่นสวยสไตล์แต่คนดูเห็นหมดไม่มีผล เสกไพ่ซ้ายขวาเสกลูกบอลมากมายแต่สุดท้ายคนเห็นไม่มีผลผลก็คือคุณทำงานอะไรแล้วมันเกิดผลอะไรมากกว่า ถ้าไม่งั้นคุณก็ไม่ผ่านแค่ขั้น play เพราะมันจะมีทั้งหมดสี่ขั้น play พอ play โชว์พอ play ได้คราวนี้ก็โชว์ไง นี่ไงเริ่มแสดงนำออกให้ดู ฉันถึงเป็นโชว์ โชว์โดยเมื่อทำได้อย่างเชี่ยวชาญเข้าใจว่าตัวเองกำลังทำอะไร ก็จะเป็น showmanship คำว่า showmanship หมายถึง เป็นผู้ใช้ศิลปะในการแสดงนำเสนอความสนุก จนถึง ที่สุดของมันเลยก็คือคำว่า performance เราถึงจะใช้คำว่านักแสดง นั่นเองเนี่ยมันถึงเนี่ย แต่ศิลปศาสตร์ของละครของอะไรต่อมีอะไรเขาเรียนมาพุ่งตรงเพื่อที่จะเป็นนักแสดง ของคนเล่นจักลิ้ง โยนของคนเล่นอื่นๆอีกหลายๆอย่างพุ่งไฟ กระโดดเยียมดาบพื้นดาบหรือการแสดงในสายเกี่ยวกับการ entertain เนี่ย ก็เล่นก็ยังที่ก็อยู่ที่ play ไง พอมีความชำนาญมากขึ้นถึงจะเป็นโชว์ showmanship ก็คือผู้ชำนาญอย่างเชี่ยวชาญ ทำลูกโป่งได้ไม่เยอะหรอกทำหมาแต่สนุกมากเลย อยากได้ลูกอะไรครับระหว่างหมากับสุนัขบอกมาเลย ดีมากหมาไม่ได้นะครับได้แต่สุนัขเพราะว่าสุนัขสุหมาไปแล้วเหลือแต่สุนัข อะไรประมาณเนี้ยคุณไม่ได้คุณไม่ได้ play อ่ะคุณโชว์คุณเป็น showmanship แล้วอ่ะสร้างความสนุกให้กับคนดูได้ performance จนสุดยอดของคำว่า performance มันก็ไม่ได้สุดยอดหรอกเพราะว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันนะต้องการสร้างความสุขคราวนี้มันสุขสองอย่างให้ให้คนดูมีความสุขกับให้ตัวเองมีความสุขทำให้ตัวเองมีความสุขมันมันมันก็แยกออกไปอีกว่าให้ตัวเองมีความสุขที่ว่าสะใจที่ได้หลอกเขาหรือว่าสุขที่ตัวเองได้ทำงานสำเร็จทำตามความมุ่งหมาย ตรงนั้นมันต่างกันเหมือนทางเลี้ยว